สวัสดีครับพี่สงบแม่ฮัก แม่ฮักแม่ฮักข้าวหลามตัด แม่ฮักข้าวหลามตัดเหรอใช่ครับเราโพสต์โฟกัสที่ลูกสาวคนเดียวใช่ อ่าข่าวดังเออข่าวดังใหญ่แล้วพี่อ้าวข่าวดังใหญ่แล้วหรือเออ อ้าวตามสืบสายใต้ข่าวอะไร น้องดนุพลกระบี่ปกป้องน้องส้มโอโอเคจ้ามาแล้วครับกดไลค์แล้วนะครับน้องหยอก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 กันไม่เป็นไรค่ะหมด อ่านี่ไงหมวดจุ๋มมีตัวตนจริงนะครับ หมวดนี่หมวดจุ๋มเมื่อกี้มันมันบอกหมวดจิ๋มอ่าอันนี้สวัสดีจ้าน้องหมวดจุ๋มอันนี้นี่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 มีตัวตนนี่นี่เออหมวดจุ๋มบางพลีนี่มีตัวตนอ่านี่มีตัวตนเมื่อกี้ไม่รู้มันมีตัวตนหรือเปล่าเมื่อกี้มันบอกว่าหมวดจิ๋มอ่าหมวดจิ๋มหมวดจิ๋มอะไรวะลมโชยอืม สวัสดีครับ โอ้หลายช่องลงข่าวแม่ฮักเออแม่ฮักข้าวหลามตัดเหรอข่าว โอ้ข่าวหลามตัดแม่ฮักข่าวเออข่าวหลามตัดอืม ถามตรงๆนะผม ถามตรงนะผมเชื่อทุกคนที่ด่าว่ากันไปมา ใช่คณะเดียวกันไหมครับ ใช่คณะเดียวกันไหมครับโอ้ ไม่มีเออคณะเดียวกันคณะเดียวกันอันนี้นี่ตอบตอบก็ยังงงคนถามยังงงเออคนตอบคนถามยังงงแล้วคนตอบมันจะตอบได้ยังไงวะ น้องอิงไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงหรือรูปถ่ายต่างๆถ้าเอาจริงเป็นลิขสิทธิ์ของสาวน้อยหมดนะถ้าคิดจะฟ้องจะเข้าตัวนะเตือนให้รู้เออถูกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์ของสาวน้อยหมดอืม ใช่ลูกใช่น้องสุนทรลูกสาวเราไม่ได้สนใจอืมลูกสาวอยู่เหนือรามาแล้ว สมบอกขอบอกกินข้าวอิ่มแล้วพร้อมรบจ้ะน้องนัทโอ้ยอะไรกันนะกันหนา เออ ขอบคุณนะน้องจีเมื่อกี้เข้ามามันบอกว่าหมวดจิ๋มหมวดจิ๋มหมวดจิ๋มอ่ะหมวดจิ๋มเออลมโชย ได้แค่แค่เนี้ยอืม อันนี้ของแท้ครับ ดังใหญ่แล้วพี่ข่าวนี้จริงเหรอ ขอบคุณค่ะยืนหนึ่ง นอนฟังแม่รันได้เลยลูกด้าวอืมนอนลงชัยคนเดินทาง ข่าวนี้ดังเลยใช่ไหมดังเลยใช่ไหมเนี่ย พออยู่พอกินก็นี่ไง นี่ไงก็เพราะเพราะมันเอาชนะ อะไรมันก็เอาชนะไม่ได้ไง วันนี้ชาน้องตีดคือเอาชนะไม่ได้มันก็มาเอาตรงนี้เอาจุดนี้ไงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปตอบโต้มันในจุดนี้เราไม่ต้องไปตอบโต้มันนะอืม เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวให้แสงให้แสงมันอีก อืมไอ้พวกนี้อ่ะ โอ้ข่าวแม่ฮักกำลังดังพี่ ดังในดังในทางที่ไม่ดีนี่นะ มันดังในแบบนี้นะ สวัสดีครับพี่รัน น้องสายยาน้องเอสขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะเบาเออบ้านนอกบ้านนอกอีสานชาแนลน้องทิพรัตน์ขอบคุณมากค่ะน้องยาจกชูมันเขาเห็นอย่างไร พี่รันว่าบางทีเข้ามาเพื่อผลประโยชน์พอไม่ได้ผลประโยชน์ตัวเองแล้วก็เป็นไงพี่รันถึงบอกว่าบ้านฮักแต่ละบ้านฮักนะบางทีก็อะไรมาไม่ได้คือว่าเงินมันค้ำคอบางที ผลประโยชน์มันค้ำคอผลจริงๆนะผลประโยชน์เพราะฉะนั้นพี่รันถึงบอกว่าเออถ้าแม่บีเข้าไปเข้าไปคุมนะเข้าไปคุมในบ้านฮักอ่าอ่าบ้านฮักเด็กใหม่นะถึงบอกว่าจะให้เงินเป็นแสนเป็นล้านก็เตะออกคือไอ้พวกนี้มันไอ้พวกนี้เป็นพวกที่ทำลายทำลายจริงๆทำลายสาวน้อยจริงๆทำลายองค์กรจริงๆไอ้พวกนี้ มันจะชี้นิ้วชี้นิ้วเป็นชี้อะไรกูจะชี้อะไรมึงกูชี้อะไรกูมึงให้ทำอะไรนู่นทำนี่อะไรนี่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้อง อืม เตะมันออกถีบมันออกเลยไอ้พวกนี้ อ่ากระแสตีกลับไปอย่างเดียวลูกสาวเรายืนเหนือน้องยูขอบคุณมากค่ะน้องเอ็มน้องเอ็ม ถูกต้องขยายขุดรากถอนโคนอ่าถูกต้อง เออตามสืบสายใต้พูดเออพูดได้ดีมากน้องพี่ชายขอบคุณนะน้องทัพพลขอบคุณมากค่ะน้อง ดี เอ็น เอ ก็เพราะมันมีมีเอมีพ่อฮักแม่ฮักแบบนี้ไง อืม พี่รันถึงอุ้ยอะไรวะพี่รันถึงบอกว่าเฮ้ยมันมีถึงขนาดนี้เชียวเหรอวะคือพี่มันพี่รันไม่เข้าใจอ่ะพี่รันไม่รู้อ่ะเพราะพี่รันคือ เรา ไม่รู้สิเพราะช่องของพี่รันเนี่ยพี่รันพี่รันให้ใครแล้วหรือว่า รักใครแล้วให้ใครแล้วเราจะไม่เราจะไม่ทวงคืนและเราจะไม่มาใส่ร้ายเราถ้าเราถอยเราก็ถอยไปมาแบบเงียบๆก็แค่นั้นเองอืม อ่าตรงประเด็นเลยพี่ ขอบคุณค่ะน้องแหม่มอาชาแนล ใช่ไหมล่ะ ผลประโยชน์นั่นแหละเราก็ไม่รู้ ลูกสาวนิ่งอย่างเดียวพอทุกอย่างจบถูกครับพี่ถูกครับพี่สงบน้องจีเมื่อคืนนี้แม่ฮักอังกฤษพูดดีมากแกบอกว่าแกรักน้องและเชื่อศรัทธาในตัวน้องใครไม่เชื่อก็อยู่เฉยๆอย่าพูดมากถูก อืม ใครไม่เชื่อก็เฉยๆอยู่เฉยๆอืมคนเนี่ยเราเราเราอันนี้ไม่ได้หรอกอืม แล้วคนที่ต่างคนที่อยู่ต่างสายต่างประเทศเนี่ยเขาเชื่อเขาเชื่อว่าชาติกำเนิดลูกสาวเราเป็นมายังไงหนึ่งนะเขาเชื่อว่าชาติกำเนิดของลูกสาวเราเป็นมายังไงแล้วก็สองลูกสาวเราทำตัวดีวางตัวดี อ่าวันนี้อันขออ่านคอมเมนต์นะโอเคจ้ะ แล้วลูกสาวเราทำตัวดีวางตัวดี ลูกสาวเราก็ถึงต้องดังถึงต้องปังนี่ไงสมกับที่ลูกสาวเราวางสมกับที่ลูกสาววางตัวดีด้วยแล้วก็น่ารักด้วยแล้วก็ลูกสาวเราเห็นไหมไปหน้าเซเว่นเซเว่นไปให้อาหารมมอาหารแมวไม่ได้สนใจใครเจอขอทานหน้าเซเว่นเจอคนอ่ะ คนตกทุกข์ได้ยากลูกสาวเราเข้าเซเว่นถ้าเจอเจอก็ซื้อของมาให้เห็นไหมคะ อุ้ยพี่รันเห็นแล้วน้ำตาไหลคุณลุงที่อยู่หน้าเซเว่นแล้วก็ไปดูข่าวน้องอุ้มอิ่มนะคุณลุงที่อยู่หน้าเซเว่นแล้วก็ลูกสาวเราเข้าไปเซเว่นแล้วก็ซื้อมาให้ซื้อนมซื้อซื้อนมซื้อข้าวซื้อขนมปังแล้วก็มาให้ถึงจะเป็นน้อยนิดอ่ะถึงจะเป็นน้อยนิดแล้วเขารู้สึกในกระปุกนั้นก็คือพี่รันเห็นพี่รันก็จะให้ให้ให้ร้อยนะให้คนละร้อยให้คนละสองร้อยนะจริงๆถ้าหน้าเซเว่นพี่รันเห็นนะนะในกรุงเทพหรืออะไรแบบนี้พี่รันก็เห็นน่ะแล้วบางบางครั้งป๊าป๊ายังห้ามเลยว่าโอ้เธอเธอเดินไปไหนเธอบอกลูกเธอรู้หรือเปล่าในกรุงเทพเนี่ยขอทานเยอะมากเลยถ้าเธอให้แบบนี้นะเธอก็ให้ไม่หวัดไม่ไหวหรอกอืม จริงๆพอเราเห็นพอเราไม่ให้เราเดินพอเราย้อนกลับไปพอเราไม่ให้เนี่ย เฮ้ยเรายังหาได้นี่หว่าเราต้องย้อนกลับไปไปให้อีกอะแต่พี่รันก็ไม่รู้ว่าขอทานในกรุงเทพนะลูกสาวเราจะไม่ไม่ให้ขอทานในกรุงเทพนะลูกสาวเขารู้ในขอทานในกรุงเทพนะ แต่เขาจะให้ทางต่างจังหวัดอืม อ่านางเฝ้าสังเกตเอ่อนางเฝ้า ผมเฝ้าสังเกตมา เออ มาปัญญาปัญญามันเกิดขึ้นตั้งแต่น้องใหม่เข้ามาและกลุ่มที่อยู่รอบตัวน้องนั่นแหละครับโอ้ไม่ต้องเออน้องนี่นายชลาธรไม่ต้องเอ่ยถึงเลยนะพี่รันว่ายิ่งเราเอ่ยถึงยิ่งให้แสงให้ค่าให้มันเงียบให้ให้มันตายสนิทไปเลย อ่าพี่สงบอ่าให้ลูกสาวและแม่หน่อยพ่อเอกนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องออกมาตอบโต้ทุกกรณีถูก อืม ถูกต้องตัดทิ้งหมดตัดทิ้งหมดเลยไอ้พวกที่ที่โอ้ยมันมีเยอะถ้าเราคุมตรงนี้ได้นะ